โอ้ย เป็นอะไรไปยังคิดไม่ออกอีกเหรอ เฮ้ ฮึบตาท่านแล้วท่านนายพล ก้าวร้าวจังเลยนะ เด็กสมัยนี้เนี่ย แต่ก็ยัง ไร้เดียงสาไปหน่อย การรบนั้นก็เหมือนกับหมากรุกที่หนึ่งในเกมนั้นจะเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่นับไม่ถ้วน สายฟ้าสะเทือนก้อง นี่ก็คือ วิธีการเอาชนะ ได้เวลาใช้ไม้เด็ดแล้ว จิตวิญญาณอันเจิดจรัส จงฟังคำสั่งการ สังหารไม่ละเว้น จำได้ทั้งหมดแล้วหรือยังล่ะ ครับท่านนายพลดีมากเมื่อใดที่นายลืมไปแล้วก็ได้เวลาปฏิบัติแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น เอ๊ะฮะท่านนายพลท่านขโมยลูกหมากไปอีกแล้ว